สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ <laughs> หยอกกับบัวขาวนะคะ ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะคะ บัวขาวไม่ชอบให้แม่หยอกนะคะ เขาจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้บัวขาวเขา ไม่ไปละไปแล้ว เขาไม่ค่อยอยากอยู่ในบ้านแล้วค่ะ เขาก็จะมีเพื่อนมารอหน้าบ้านแล้วเขาก็จะอยากออกไปหน้าบ้านนะคะ อามาให้ชมวิวหลังบ้านนะคะ เพราะว่ามีบางท่านอยากเห็นหลังบ้านนะคะ นุกก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ในครัวตรงนี้ แล้วกรงอันนี้นะคะ เราจะเอาไปให้ เจ้าสามบุญนะคะ เอาไปให้เจ้าสามบุญแมวที่เพื่อนแมวกำพร้าที่เพื่อนเลี้ยงอยู่นะคะ คือก็เท่ากับว่าเขาได้กรงใหม่นั่นแหละค่ะ เพราะว่า กรงอันนี้จะเป็นคุณหมอและภรรยาท่านส่งมาให้หลายเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่นุกมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็ก็ไม่ได้ใช้ก็เท่ากับว่าเป็นกรงใหม่นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะ ถอดออก จากกันก่อนแล้วไปประกอบกรงที่บ้านเพื่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ชม แต่ว่า แต่วันไหนนั้นนุกก็ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีนัดว่าจะ พา มะขามกับพี่น้องเขาไปทำวัคซีน แล้วก็ ถ้ามี เพียงพอก็จะได้ทำหมันให้สายฝนด้วยนะคะ ก็ต้องไปทำที่ในเมืองก็ต้องไกลอีกนะคะ เมื่อกี้พี่ทองเขานอน สบายเลยนะคะ มุมนั้นเขาชอบมากนะคะ นี้ เหมียวเล็ก กินอาหารนะคะ แล้วก็ เราไปดู อิงฟ้าแล้วก็ ลักกี้นะคะนอน วันนี้ ก็ทำอะไรหลายอย่างนะคะ ก็ พอทุเลาจากการป่วยนะก็ก็ลุกขึ้นมาทำอีกแล้วล่ะค่ะ <laughs> ทำหลายอย่างค่ะ เคลียร์กรงอันนี้แม่สามสี เคลียร์กรงทำนู่นนี่นั่นหลังบ้าน ทำหลายอย่าง แล้วตรงนี้ก็ โอ้ตรงนี้โล่งแจ้งเลยแต่ว่า ตาข้างบ้านแกตัดต้นมะนาวออกต้นหนึ่ง เหลือต้นเดียวนะคะ กลายเป็นแดด แดดส่องเด็กๆเลยนะคะ นี่ประตูเปิดให้อากาศมันถ่ายเทนะคะ พี่ทองก็กลับเข้าไปนอนในเบาะอีกแล้วนะคะ มุมของเขาแล้วค่ะ มุมของเขา ดูนะคะ ดู ใครจะสบายเท่านะคะ ดู มีแต่กินกับนอนนะคะ นี่จ๊ะเอ๋ อันนี้เด็กๆมา อันนี้หลังบ้านนะคะ หลังบ้าน มาดูเด็กๆเขาชมวิวกัน หลังบ้านจะเป็นประมาณนี้ มีห้องน้ำข้างนอกนะคะ หนึ่งห้องแล้วก็ นุกเป็นคนติดเองนะคะ ติดลวด ที่มันเป็น ตาข่ายนะคะ ติดไม่ให้เด็กๆลอดออกมานะคะ นี่ก็รั้วมันเตี้ยแค่นี้เองนะคะ รั้วแล้วก็มีแค่ถนนกั้นแล้วข้างหลังเป็นวัด เห็นกุฏิพระไหมคะ นี่สมัยใหม่นะคะ เอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งก็เป็นกุฏิได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางที่ สามารถเดินไปทุ่งนาได้นะคะเนี่ยที่ที่นุกพาข่าวไปเดิน สามารถเดินไปทางนี้ก็ได้นะคะ ไปทางทุ่งนา ก็เอาให้ชมประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้นุกก็จะต้องไปทำงาน แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ